เออ นั่นแหละคูณ2 90อุ้ย อุ้ยว่ายมาอีกแล้วว่ายมาอีกแล้วคูณ10บัดนี้ป๊าดรางวัลใหญ่โอ้ย แม่สิเป็นลมแล้วพอดีแม่สิเป็นลมแล้ว รางวัลก้อนใหญ่ก้อนโต
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและควรใช้ลูกตาในการรับชมด้วยค่ะเด้อ
กราบสวัสดีชาวสล็อต PG ทุกท่านมื้อนี้เฮาก็อยู่กับเกมมาจองเว2เด้อจ้าเส้นทางของมาจองเว True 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 มื้อนี้เฮาก็พกทุนมาอยู่80 บาทยั่วๆเริ่ม bet ไปที่5 บาทเลยจ้ามื้อนี้เฮาสิแตกนอกหรือแตกในจ้าอ้าว เฮามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเด้อจังหวะนี้นั่นแหละลูกสาวแม่ เอ้ยเขาบ่เนาะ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  หลอกให้เฮาดีใจอีกแล้วจ้ะยังบ่เข้าแต่วายมาแทนเด้อ ไหลไปเลยลูกนั่นแหละอย่าหยุดเด้อลูกอย่าหยุดอย่าหยุด นั่นแหละจ้า อยู่ที่จักบาท 122.25 สตางค์เด้อจ้าเด้อ พร้อมแล้วเฮากลับไปต่อกันเลย นั่นแหละลูก จ้าไล่ไปเลยจ้าเลยจ้าเต็มหน้ากระดานเลย มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ววายมาอีกแล้ว รางวัลก่อนโต121 บาทถ้วนเด้อจ้าเด้อ ไปต่อกันเลยจ้าจังหวะนี้บ่รีรอเด้อจ้าเด้อบ่รอผู้ใดทั้งสิ้น วายมาเต็มกระดานอีกแล้วจ้า วายมาอีกแล้ว ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆลูกสาวแม่ คูณหาอยู่ที่50 บาทแล้วจ้ารางวัลก่อนใหญ่128 บาทจุด50 สตางค์เด้อจ้าเด้อ นั่นแหละจ้าคูณ2ไหลไปเรื่อยๆลูกอามาคูณ3บ่จ้ามีบ่จ้าบ่มีเด้อจ้า มื้อนี้ scatter เฮาสิเข้าบ่น้อเพิ่ม bet ไปจักบาทดี จักบาทดีวะเอาจักบาทดีเนาะ50 บาท หมุนฟรีเอ้ยบ่แม่นหมุนฟรีหมุนอัตโนมัติ50 ครั้งเด้อจ้า เข้าให้แม่เด้อลูกเด้อขอให้แม่เด้อจ้า ไหลไปเลยลูกไหลไปเลย ไว้มาแล้วจ้าอ้าย อ้ายอ้าย ซอยข่อยเบิ่งแน่ซอยข่อยเบิ่งแน่จ้าคุณหาแล้วจ้าก็ต้องเอา บ่ โอ้ยหมุนฟรีข่อยมาแล้วเด้อนั่นแหละจ้าไปเรื่อยๆลูกเลยไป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 เลยความปังความปังของแม่ นั่นแหละ ไว้มาแล้วเด้อไว้มาแล้วคูณ6แล้วคูณ6แล้ว อย่านิ่งเด้ออย่าเด้ออย่านิ่งเด้อลูกเด้อ วายมาแล้วเด้อวายมาแล้วนั่นแหละ คูณ6 2จักบาท305 บาท นั่นแหละคูณ2 90โอ้ย โอ้ยวายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้วคูณ10บาทที่ป๊าดรางวัลใหญ่โอ้ย ให้แม่สิเป็นลมแล้วพอทีนี้แม่สิเป็นลมแล้ว รางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตยังว่ากันใหญ่ก้อนโตโอ้ยว่าบ่ของแล้วบัดนี้ 12,475 บาทถ้วนเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็ไปแตกในข้างในกันเลยเด้อเหลือหมุนฟรีอีกตั้ง4ครั้งไอมา4คนไอมา4คน เหลืออีก1ครั้งเหลือ หมุนฟรีครั้งสุดท้ายสิมาบ่เนาะสิมาบ่เนาะ120บาทเอาไว้มาให้แม่อีกแล้วลูกไว้มาอีกแล้ว อ้าว สำหรับมื้อนี้แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าจุ๊กกูจุ๊กกูจุ๊กกู